ท่าเรือยันไม่คิดทาบวิดมาร์ยังไร้แผนหากุนซือใหม่ หลังจากโค้ชองค์ดุสิตเฉลิมแสนตัดสินใจลาออกจากการท่าเรือไปก่อนเจ้าตัวจะได้กลับไปทำงานยังถิ่นเก่าอย่าง บีจีปทุมยูไนเต็ดอีกครั้งแทนที่ลอเรลิโอวิดมาร์โดยหลังจากวิดมาร์แยกทางกับ บีจีปทุมยูไนเต็ดโดยไม่รับตำแหน่งผอ.สโมสรแล้วมีการคาดการณ์กันว่าวิดมาร์อาจจะมีการย้ายสลับขั้วไปเป็นกุนซือใหญ่ให้กับการท่าเรือหรือไม่ซึ่งขณะนี้วิดมาร์เองก็ยังอยู่ในไทยยังไม่ได้เดินทางกลับบ้านเกิดออสเตรเลียแต่อย่างใดล่าสุดมีรายงานจากแหล่งข่าวในทีมดังถิ่นคลองเตยมาว่ามาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรไม่มีแนวคิดที่จะใช้บริการวิดมาร์ให้มาเป็นกุนซือใหญ่แน่นอนโดยขณะนี้ทีมยังคงไว้วางใจให้โค้ชอู๊ดคุมทัพในฐานะกุนซือรักษาการไปตามเดิมหลังจบเลกแรกแล้วอาจมีการสรรหาโค้ชใหญ่คนใหม่หรือไม่ก็ให้โค้ชอู๊ดคุมทัพในระยะยาว